โอ้เต็มเลยอะไรวะน่ะ
นั่นน่ะเห็นปะ
ขอไปใกล้
เฮ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น
กูยิงขนาดนี้ยังไม่รู้อีกว่ากูอยู่นี่
ดูดิ
มันหาอะไรของมันนะอ้าว มันยังไม่รู้เลยพวกนั้นนะ
What the fuck
น้อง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 
เข้าหวา
มันอยู่ข้างบนด้วย
กูดิ่งไม่ได้
จกกุ้ง ต้องเวียงหน่อยเวียงหน่อย ไอ้บอยชอบใช้กับกูไอ้คำนี้เวียงเวียง
ไม่มี ลูกค้าไม่เข้าเว้ย
ไม่เข้าก็เฮียละ
มีกูว่ามีแต่ลงช้า
กระโดดหาแม่ง
เฮ้ย
ตัวน้อยเนี่ยเข้าคนเดียว
เรื่อง
ไอ้สัตว์ตอนมีปืนครบแม่งไม่เข้าอ่ะ
ตัวเดียว
หัวแตก โอ้ยกระสุนชักอยู่ หัวแตก <laughs>
มีสโคปปะ
อ๋อเพื่อนดาวนอกเหรอ
เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนไม่ได้อยู่ข้างในนี่ คือคนละเว้นกันเพื่อนอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยมาดิ แหลกไปไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เอาดิ
บีม
เอาดิลากลอย
ที่เก็บประชาลามาแล้วเพื่อน
ทีเฟกไอ้แก่เลย
only one only one ไม่ใช่นี่หว่าสองตัวสองตัว
หน้ากูหน้ากู เฮ้ยชิบหายกูปาไฟพอดี
มาปะมาปะ
เอาดิ
ช้อปปิ้งรอแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูโคบอยู่
กูอย่างชิวอ่ะ
สวยสวย
มึงลงก็ยิงได้
กระแตกเฮ้ย
เมียโฟกันยัง
เฮ้ยเฮีย
ด้านบนปะตรงไหน
ข้างบนยิงให้หน่อย ข้างบนข้างบน
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
กูมองไม่เห็นกันเดี๋ยวนะ
ตรงไหนข้างบนวะ
บวกไม่ได้
มันเล่นมุมมันเล่นมุมเรามองไม่เห็น
พยายามปัดสโมก โอเคโอเค
อ๋อ เคลียร์อยู่ลึกจังอะ
มึ งเอาดาบฟ้าไปเล่นไหมเพราะกูไม่ค่อยได้ใช้หรอกเส้นเอาก็
เอามาดิ
เอาดาบเหลืองมา
ดับอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง
ไม่ค่อยได้ใช้ว่ะคิดว่า
อ้าวมึงโดนหลอยยิงตายสัตว์มึงจะหลอยกู
อ๋อมีคนนั่นหรือ
มันเจอคนไม่บอกด้วยนะ
จะหลอยยิงกูแต่มึงโดนหลอยโดนคนอื่นหลอยยิงตายต่อสนุกจังเลย
เป็นรถเป็นรถ
อันนี้แรกกว่าวะ
อะไรจะมาหลอยยิงกูอีกคนเหรอ
balance เดียวนะ
กูให้มาหมดเลย
ไอ้พีเอ็นเอท
แน่นอน เฮ้ย ยิงกูไม่โดนมึงพลาดแล้ว กูให้มึงโผล่มาใหม่
ขอข่าวดี
เฮ้ยกูยิงไม่โดน คูณ6แม่งเลย อะไรยิงไม่โดนอะไรเลย เซ็ง โอ้วิ่งกลางถนนเต็มเลย ลงหนึ่ง ลงสอง ตัวท้ายตัวท้ายไอ้ซ้ำให้หน่อยได้ปะกลางถนนเต็มเลย อ้าวกูมาคนเดียวเลยเนี่ย ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อยมันมีชุบตัวเอง
ไม่อยู่คนเดียวน้อง ไม่ได้วะมันแอบไปละ
ได้ชุบตัวเองขึ้นมาแล้ว
แม่งวิ่งไปละ กลับเงา
เอาตาย
เอออ๋อมีตัวใกล้ มันวิ่งมาชาร์จกูแล้วตรงนี้ตรงนี้ โบ
เต้นขอไปหน่อย
ไอพี่
ไอ้เหี้ยกูสู้กับมันอยู่
ต้องสู้กับใครเนี่ย
ก็ไปมาชาร์จเรา
มึงอยู่ตรงนู้นคนเดียวกูอยู่ตรงนี้กัน กูก็โดนชาร์จโบร
โอเคกูเห็นพวกมึงละ
โอ้โหไอ้เหี้ยสองตัว สวยเต้น ค่อยๆเล่นไปกูชุบ
นี่ไงตัววิ่ง อันนี้กูยิงอ่ะใครไม่รู้วิ่งหนีอ่ะ
โหฝั่งนู้นไกลๆก็มีมันปาระเบิดใส่
เหลืออีกตีปะ
ตรงไหนข้างรั้วเลยเหรออุ้ย
กูตรงเนี้ย เออ อันนี้กูยิงไกลๆอยู่ มันยิงกันเองอยู่ น็อกอีกไอ้เหี้ยตอนกู
เอาสวย
เฮ้ยระเบิด โห
มีคนวิ่งมา
ใช่ใช่มันมีตัวเนี้ยตัวใกล้เนี่ยเราต้องเอามันก่อนยังอยู่นี่ข้างกล่องข้างกล่องไอ้เต้น ปั๊มยา สองตัวสองตัว มีระเบิดอะไรปะมันอยู่ข้างกล่องเนี่ย เฮ้ย กูก็สนกูปั๊มยา
อู้เฮียชิบหายละ
วับกลับวับกลับ
มึงเอาปลาอะไรดักปลาอะไรดักก่อนเลย
กูไม่มีแล้ววะ ปาไฟมาชุบได้ชุบได้ชุบได้
ตาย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 
สวยวิก
สวยสวยสวย
เอาหมดดิ ไปชุบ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 
แต่ตัวไกลปะ
เหลือฝั่งนู้นเหลือฝั่งนู้นถ้าฝั่งนี้หมดแล้ว
มึงชุบกันเลย
ไอ้เหี้ยใกล้ขนาดนี้แล้ววะ แต่กูได้ยินเสียงอยู่ฟากกูนะ
อุ้ยเฮียตรงบ้านไอ้สัตว์เฮียละ
ไอ้บิ๊กโคไปบิ๊กโคไป วิ่งมาหน้ากูละ
เฮ้ย
เฮ้ยมันทิ้งร่างเงา
เออวิ่งไปหน้ามึงตัวหนึ่งเจ็บอยู่วะ
เชี่ยเอ้ย
เหี้ยเงาไปไหนวะ
ปั๊มยาไม่ทัน
เล่นอยู่เฉย
เฮ้ยไอ้มันมาซ้ายมันมาซ้ายมันมาซ้าย
เฮ้ยทำไมกูยกมือวะ
เฮ้ยลงปล่อยปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
สวย
โอ้โหมันซ้ำ <laughs> มึงยกกูทำไมเนี่ย เอออุ้ยมีตัวนึง
โอ้ไม่มีเลือดพอวะ
ชิบหายละชิบ เลือดเหลือติ่งเดียวแต่มันก็เจ็บอยู่มั้ง
หลังกล้อง
เจ็บเจ็บ
ระเบิดระเบิด
ต้องวิ่งช้าแล้วมันเน็ตมานะเว้ย
ระเบิดเพื่อนมันระเบิด
ต้องวิ่งช้าต้องวิ่งช้า สวย
นู่น
มันเล่นเลยกูน่าจะ
โอลิวัน
ตกไกล
จากแล้ววะ
เฮ้ย
เอามีตัวหนึ่ง เน็ต
เนี่ยละน้อง
เอาบอกว่า อ้าว
เอ้ยมึงไปซ้ำเพื่อนมาก่อนก็ได้ทางนั้น
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลือตัวเดียวหมดแล้ว
มันมีชุบตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตูเอ้า ดาบฟ้าดิแบบเนี้ย
เสียวจัด
เอาเรื่อง
โอเคที่เหลือก็เล่นเองเลย
หมด เอ้า
กูช่วยได้แค่นี้ว่ะเติ้ลไอเพล
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูหมดเลย
ไม่เลือดกูเหลือเดียวเดี๋ยวจะช่วยอ่ะ
เออ เหี้ย ไปต่อหรือพอแค่นี้
พอแค่นี้
ไปต่อดิรอเลย หรือมึงจะ
พอแค่นี้
หรือมึงจะ
เลยเลยเลย
เฮ้ย
ต้นวิ่งอยู่น่ะทางซ้ายมือเมื่อกี้ สวย
อ๋อ อ๋อเนิน
คนดาวมองไม่เห็นเหรออ๋อ ไอ้วิ่งอยู่เมื่อกี้ซ้ายมืออ่ะตัวชุดขาวอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่หันไปหันขวาหันขวาไปเออนั่นน่ะ
ซิกแซกขาพ่อมึงอะ
พิมพ์ อีกหนึ่ง
นัดเดียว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 
เอาหมดเลย
เออ
FB
เยี่ยมึงเดินมึงแบบหันตะโขบผ่านไปเลยอะไอ้เหี้ย
ชามิทีวี
แต่บ้านเห็ดว่าดูดีเดอร์ อ่ะโดนวงบีบ เสียงไปตายนอกวงอีกเยี่ยมจริง
แฟนเหรอไอ้เหี้ย
เอ้ยสโมกว่ะแสดงว่ามีคน โผล่มาแล้วน่ะ
รอก่อน รอโล่งกว่านี้
แต่วันนี้แหละ
เรียบร้อย
อ่ะมึงออกมาอีกตัวไอ้เสื้อเหลือง
มีอีก
ออกมา
อ้อมลงล่างกับอ้อมไอ้ลงก็ลงล่างว่ะ เข้าบ้านเห็ดแล้วละ เฮ้ยอะไรของมันวะ ทางซ้ายก็มีไอ้พิมพ์ กูเห็นแล้วหลังเนิน
โอ้เต็มเลยอะไรวะน่ะ
นั่นน่ะเห็นปะ เห็นปะเออตรงนั้นแหละ
ขอไปใกล้
เฮ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น
กูยิงขนาดนี้ยังไม่รู้อีกว่ากูอยู่นี่
หูมันบอดกันเรียววะ
หูหนวกก็ไม่เคยได้ยินหูบอดไอ้สัส
อ้าวมันได้เหมือนกัน เอ๊ะ
ตอนยิงได้ปะ เกียบอดปะเนี่ยบอดดูโอ ดูดิ
มันหาอะไรของมันนะอ้าวฮะ มันยังไม่รู้เลยพวกนั้นนะ
What the fuck
ไอ้เหี้ยมึงเจอบอดดูโอเหรอ
ตีโอเลยซ้ำสามตัวเมื่อกี้
อ๋อเขายิงกันอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่มันควรกระดาษมันส่วนหนึ่งบ้างดิ มันยังไม่รู้เลยว่ามีมึง
<coughs> มึงมีอยู่ในฉากปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเป็นตัวประกอบจัดเลยวะ
ไม่มันยิงกันอยู่ไงแล้วกูมาหลอยชัดๆเลยนะ มือที่สาม ขอเติมกระสุนนะครับ เฮ้ยยิงไม่โดน
ไม่หรือว่าเราเคลียร์คนหมดแล้วไอ้เหี้ย เอ๊ะกูตรงนั้นอะบอดไอ้คนจริง
อ่ะยิงนะ
<coughs> ตรงบ้านแดงอะ
ไอพีชั้นสองอ่ะเออ
เฮ้ย
เฮ้ยวงบีบไอ้เหี้ย
พี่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  เอ๋เอ๋
เฮ้ย
เอ๋
ขอเดินนี้ขอเดินนี้
มันวงก็บีบวงมันก็บีบ
สวย
กึบกึบกึบ
ตายวงป้าพวกมันอ่ะ
สบายแล้วมึง
อ๋อ
อ้าวลงวงหนึ่ง
ดูตรงบ้านแดงก่อน
เรียบร้อย
มันกำลังวิ่งออกมาน่ะ
ตัววงสอง
โอ้ยเหี้ย
อีกตัวหนึ่ง หมดแล้ววะ
มันบวกกันเองอะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
อู้หูเห็นเห็น
เอ้ยมันเห็น
1 นาทีเฮียเดี๋ยว นั่งเล่นก่อน ถ้าเป็นไอ้บอยจะทำไงจังหวะนี้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันลุกแล้วนะ
วัดไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยซ้าย เอาไปแล้ว
แม่กลับไปละ
มาอีกแล้ว อู้ไม่น็อก สวย
คือกูรับสึกสองทางไงคือแบบ ซ้ายทีขวาทีอะน้อง ซ้ายสองคนอะ
ฮะ ไม่ใช่ เอา
เอาน็อกเฉย เดี๋ยวตัวเดียว
แล้วกูโดนลุมเลยเนี่ย
ดีกว่ากันนะ
กูคิดว่าคนละตี้กัน แล้วหาไม่เจอด้วยไอ้ตัวท้ายอ๋อเจอละ
ตีเดียวกัน
โอ้วง
เฮ้ยวงบี
วงใช้ดาบได้นะ
เฮ้ย
ไอ้กระสุนหมดพอดีเฮียกระสุนนัดสุดท้าย
กูเหมือนกูดู ทำให้กูนึกถึงหนังเกย์อะ แบบ ที่ฉันใช้มือสองข้างทำให้อะ
เดี๋ยวไอ้สัตว์